เจอกับเต้าปั้นตอนเช้านะครับวันนี้ มาดูว่าอะไรตึงจะทำอะไรกินนะครับวันนี้นะเมียวเมียว ยิงตอกตอกไปใช้แล้ว เดี๋ยวก็อีออกออกบอ เดี๋ยวอีออกออกบอ ไปเที่ยวมาหรือบ่มือนี่ มีคนพาไปเดาคนมาหรือบ่มือนี่
แล้ว
ยังนี่พระเขายังนี่
กินไปนะ กินกับข้าวเช้า
โอ้ยคมจะกินเขาก่อน สิไปหน้าว่าซั่นไปเฮ็ดหยังพ่อหน้า
ประมาณ
ไอ้มัน ไอ้ตึงไปเฮ็ดอีหยังกินเนาะ ยังแม่คือมีหัวปีใหญ่
แกงปีใส่ปลา
แกงปีใส่ปลาครับคือบ่แกงปลาใส่ปีแม่ คือบ่แกงมาฟักฟักข่อยไปใส่ล่ะ
บ้านพุ่นละ
เฮ้ย ผมนั่นซี่โครงหมูผมปิ้งเบิดแล้ว
โอ้ทำไมบ่รู้ว่าอยากขันขาสิแกงมื้อใด
ข้าวปุ้นยังอยู่แม่มีพุงหมดแล้วแม่
วานกินแตะมื้อวานของพุ่นไปสิไปเห็น อยู่ไส
เสียแล้ว กำลังดังไฟ ถุงทานไม่ถึง 4กระสอบ5กระสอบเบิดสอบนึงแล้ว เบิ่งแม่แกงปลาใส่หัวปีครับมื้อนี้ รอเบิ่งบรรยากาศ พอธนาคารอั่น ไทยพาณิชย์แถวเฮามีอยู่บ่ สามไส้มีบ่
น้ำมอนเด้อนี่
พ่อ ไทยพาณิชย์แถวเฮามีอยู่บ่ มีแฟนคลับฝากเงินมาให้ยายตึง 2,000 เราต้องไปเอาธนาคาร
ธนาคาร
บ่มีไทยพาณิชย์สามหมอเบิ่งอยู่
เอ้ยมันก็สิของง่ายนี่คือ มันบ่ติดธนาคาร
มีแต่กสิกรไทยธนชาต กับออมสินอยู่วังสามหมอ รอเบิ่งครับ
กระเป๋าไปเปิด
ครับสิฝานปีถามช่วยแม่
กามันถิ่มลงขยะนั่นปะ
สิบ่แหล่สิมือบ่แหล่บ่แม่
ว่าจะกินยานอีหยังละมือแหล่สิได้ล่ะ
บ่ ไปเฮ็ดปลาพู้นนะเฮ็ดดอก
บายปียังสิมือแหล่ปาดจวดต้องที
เออเฮ็ดดอก
หัวมันหลายแท้ ใส่
คือบ่ใส่บ่โลดแม่
ใส่หม้อโอ้ยกินไว้บ่
บ่ คือบ่หมกจักเที่ยนะแม่
เอาไว้จะใส่หมก
คือบ่หมกปลาดุก
หัวใหญ่ แกงสดน้ำ
โอ้ยน้ำมันไหลออก
โบราณเขาแกงสดน้ำนะ
นี่ครับมาเบิ่งแกงปี
ลูกมาหยังมาคู่
คือแวะเข้ามาเล่น
เห็นเสด็จมา แม่น้องเพิ่นมาไปยัง ก็เนี่ย
คือเพิ่นมาเล่น
ช่วยลงน้ำนี่ก็ได้
จั่งสิบ่แหล่ มันแก่เด้นี่แม่
ปาดเอาจนเหลือแต่ขาวๆ
ปลาดุกมาไส
จะลุกซื้อตลาด
มาหมกหม้อสู่กินจักเที่ยแม่ปลาดุก สิแซ่บกว่า
เฮ็ดแนวล่ะ
พอบ่ส่ำนี้อีก แข็งโพดมันสิกินบ่แซ่บ อุ๊ย อุ๊ยอ่อนแล้วบัดทีนี้
กับน้ำหมดรดเอาไว้ครึ่งนึง
ยำคือบักหุ่งนี่บ่
ย้ำละฟานฟาน อย่าปอกถิ่มข้างเลยมันก็อ่อนแล้วล่ะ
มันอ่อนโลดแหล้วเนาะ สาปีซื่อ
แต่พ่อแม่ยังเอาไป
บ่อึดบ่อยาก
บ่มี เฮ็ดบ่ได้ บ่ซื้อบ่ได้ดีจังเลย
ยายตึง กำลังฆ่าปลาดุก
ยังจะมาเป็นลูกแม่ทุกข์ยากปากหมองคดเคีย
มีแฟนคลับแต่ว่าเป็นลูก ฮักเพิ่นว่า
ก็เป็นยังวะ บ่รังเกียจแม่ พ่อแม่
เอาเกลือมายุบมันนะแม่เอาเกลือมา
บ่มี เฮียนซ่านด้านสูง
เกลือมาใส่มันจั่งบ่แหล่
โอ้ยอย่างนี้ใส่เกลือคือหลาย
เออมาตรฐานนะแม่เฮ็ดคือครัว ของแท้นะแม่ จงไว้ครึ่งหนึ่งบ่
ไม่เกี่ยว
ไปหมกใส่กบได้ไหม
เป็นคนไทยบ่
เลาเป็นคน จังหวัดใดบุนี่บ่ได้ถามจังหวัด
คนไทยนะ
แต่คนไทยนั่นล่ะแต่เพิ่นไปอยู่ อเมริกา
ได้ผัวฝรั่ง
เออ
โอ้ได้
แต่เลิกว่าซั้นเลิกกับผัวแล้ว
ลูกสาวเป็นได้ผัวฝรั่งซั่น ที่ได้เว้าอ้างหมู่อยู่น่ะ
ทำงานอยู่ ลาสเวกัสเฮ็ดอิหยังเนี่ย
ยังบ่มีลูกสาว คุยกับแม่ค้าตำบักหุ่งมื้อนึง ลูกสาวข่อยได้ผัวฝรั่งตัว เขาบ่อยมาลำบากได้ข่อยอยากมาค้าขาย
เขาเจ้ายังว่าอยู่ได้ผัวฝรั่งบ่ได้ว่าสิสบายเสมอไปเขาเจ้าว่า
ขายตำบักหุ่ง เออ
ผัวฝรั่งคนแต่ก่อนว่าได้ดีหั้นแหล้ว บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้รวยเดะ
อืม
คนเขาเจ้าก็ลำบาก มีดบ่เข้า
ขีดแง่
แหน่ ฝานก็บ่เสียดบ่เสือดจักเม็ด
เอาไปเก้าอี้เอาไปตะแคร่
ยายคมสิกินข้าวก่อนครับมื้อนี้ ฟ้าวไปนา แม่เฮ็ดของขายไปตลาดบ่ได้ไปนานำกันจักเที่ย คันไปนำกันสิออกไปถ่ายเฮ็ดกับข้าวเที่ยงกินนำกันอยู่ แฟนคลับแฮ่งบอกไปถ่ายลงนานี่ตำอั่นบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนให้เบิ่งแหน่เด้ออยู่ทุ่งเขาเจ้าว่า
ละไปก็ได้หรอกพ่อว่าพ่อสีดยาคิ้ว แม่แพ้ยาไว้
ยายตึงบ่ค่อยได้ออกไปจักเที่ยครับ มีแต่พ่อไปคราวเดียวเที่ยงก็เข้ามา บ่ค่อยได้ไปอยู่แบบสมัยเก่าแล้ว บ่ได้ พายกะต่ากะหยังไปกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่พู้นคือเก่าแล้ว คันบรรยากาศจั่งซั้นมีก็ โอ๊ย ตาเบิ่งแหล้ว แต่เช้าปานนี้ไปแล้ว เฮ็ดเวียกแล้วครับแต่ก่อน เฮ็ดเวียกแล้วก็ ขึ้นมาเฮ็ดข้าวเช้ากินซะก่อน ข้าวเที่ยงก็ราวราวบ่ายสองบ่ายสามพู้นเดะแต่ก่อน จั่งได้กิน นอนนาแต่ก่อนนอนจนขี้คร้านนอนพู้นแหล้ว นอนเทิงนำพ่อนำแม่เทิงพ่อใหญ่แม่ใหญ่พู้นแหล้ว พอบ่แม่ส่ำนี้
เอา
ครึ่งหนึ่ง
เอา
นี่ครับ ฝานหัวปลีไว้ท่าใส่กับปลาดุก น้ำกำลังเดือด
โอ้ย มีคนเขาก็เขาปั้นอยู่ แม่พาไปเล่นนี่
ปิ้งหม่ำตัวว่านแม่นความพ่อว่าอีหลี อันนี้ยังมันใส่กรอกไว้เนาะพ่อ
น้ำตัวนี้มา
บ่ แต่แล้ว พอปลาเสร็จแล้วก็ตำพริกครับ พริกกับเกลือ น้ำเดือด เขาจะเดือดอยู่ เขาจะเป็นไข่อั่น เพิ่นไข่หยังแม่ ตาเขียด เขาเอิ้นเขาจะเป็นตาเขียด หมอเขาจะเป็นตาเขียด ลงในนี่หาเลย น้ำเดือดใส่ลงไปพร้อมกัน บ่ใส่ข่าตะไคร้บ่
บ่
บ่ ปลา ปลาแดก แดกวิธีมาให้ไปแปลงรู้ไหม
บ่
หมักไว้ซะก่อน
บ่มันแป้ง
เที่ยจะปิ้งเอาไว้ถ้าปิ้งนะแม่
แป้งกับปิ้งแซ่บคือเก่า
อย่าเพิ่งปิ้งดูหลายปิ้งดูหลายมันก็ กินดู
เสีย
โดนยังปิ้ง
แม่เฮ็ด นี่ปลาแดกมันบ่ว่าง ออกมาผสมซุมนี้ก็จั่งสิ เอาน้ำใส่
แม่น แต่เพิ่นแปลงเมื่อคืนนี่งามงามแดงยังคือ
น้ำบ่ต้องแป้ง เอาน้ำใส่
ใส่ผงชูรสบ่แม่แฟนคลับแฮ่งว่าอย่ากินผงชูรสหลายหลาย มันเฮ็ดให้ ร่างกายกระดูกกระเดี้ยวอ่อนผุ ลุกยากย่างยากเห็นบ่ ลดลงตั่ว แต่เบิ่งเบิ่งอยู่นี่มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ผัวเราบ่รู้ ซ่าแมวมันบ่ได้ ไปก็บ่นน่ะ ว้ายใส่หน่อย
อ๋อใส่น้ำหลายแท้แม่ ซดน้ำบ่
ลงน้ำบ่ดี
เนี่ยปาดใส่อีกอยู่มันแข็งเว้ย
เสียดายเนาะ
บ่ ใส่หยังหลายบ่ได้เน้นปานนั้นเดะปีเน้นปลาพู้นเดะ คนเดียวมันอ่อนๆมาแห้งครับ
ถือแกงความร้อนน่ะน้ำมันสิขาวเด้ แม่ลูกอ่อนนั่น
บ่
พ่อแม่เพิ่นสิให้กินแต่แกงปี
เป็นหยังมันเพิ่มหยังแม่ปี
แกงปีใส่ปลา
มันถือกับแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนเขาเจ้า วิตามิน กินนมหลาย
บ่
ใส่แล้วมันตัว
ไปหาผักอีตู่
โอ้ยลูกหลานหิวข้าวบ่ลูก อ้ายใส่ปลาหม้อลูกมันกินบ่มีพอ
บ่ ไอ้คมเอาใส่ฝาหม้อให้ฉันบ่โอ้ย ไอ้ป้ามันกินข้าวเหนียววันนี้เนี่ย กินข้าวเหนียวกับปิ้งหมูฉันบ่ โอ้ยยังคมในอีบูดไหมบ่นั่น อีบูดไหมตัวนั้น ร้อยซิมกับข้าวพ่อใหญ่คมก่อนนะ ไปซิมกับข้าวพ่อใหญ่คมก่อนนะ มีอะไรบ้างนี่ หมกอิหยังนี่พ่อ หมกฮวกน้อย ส้มผักเสี้ยนครับส้มปลาน้อย ลาบอิหยัง ลาบงัว ครับปิ้ง ปิ้งหม่ำว่าซั่นแม่ว่า ปิ้งบ่ทันได้สุกอยู่นี่ ซิมร้อยซิม ลักซิม ปิ้งปลาก็มีครับปิ้งปลาแดกก็มี ซิ่งหมูปิ้ง ไส้กรอกปิ้ง แล้วมีปิ้งซี่โครงหมูพร้อม มีผักพร้อมทั้ง ตอบมาแล้ว ตอบมาแล้วมากินแล้ว ข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ยสุดยอดครับ ส้มปลาน้อย พริกดิบบ่มาบ่ยืมส้มปลาน้อยนี่ โอ้ย ข้าวร้อนๆ อร่อยมากครับ แล้วพริกดิบ
มันดักใส่บ่
มีคำที่สองเลย
ดักใส่บ่
แซ่บอีหลี ปลาน้อย แซ่บมาก ครับ กินไส้กรอก
แล้วก็ข้าวน้ำไปแล้วมันแค่มันเลย
มาก แบบว่า จะอิ่ม ไอ้มัมไม่รู้ว่าพ่อเนี่ย
โอ้บักลาดมเนี่ยพวกมาเนี่ย พวกมากินแหน่
หม่ำครับเนี่ย หม่ำงัว
ยังพวกมากินของบักลาเนี่ยน่ะเนี่ยบ่อยู่ค่ะ
บ่ แม่งของมากเลย ของอีปั้นเนี่ย
ลาบ่สน ลาบ่สน ลาบ่สน
แต่ยังแม่
เฮ้ยใส่ละเด้อนี่
กินลงไปแล้วปลาชุบ
ถ้ามันสุกจักหน่อยน้ำมันสิสีขาวด้วยกัน น้ำสิสีขาวจันทาน กำลังออกฤทธิ์ กำลังสุก
ใส่ผักอีตูลงไปก็แล้วเลย หิวแล้วแม่หิวแล้ว ใส่รวด ลูกโดนอยู่บ่ปี
วันนี้พดขึ้นก็เอาไปเลย
ปลาอย่างเดียวจี
ปลาสุกแล้ว
ที่ผมในโครงการหิวของเลย ไม่เจียวเนี่ยกับเจียวอยู่อ่ะ ผมเจียวกินกับไม่แซ่บว่า ต้องเจียวเลย ถึงแซ่บ
เจียวที่สุด
รู้หรอวะ ใส่น้ำขาวหรอวะเนี่ย
เอาแล้ว
ขาวแล้ว
น้ำขาว จะใส่ปีลายยังขาวคัก
บอก มีนะแต่ยังหลายเนี่ย สดน้ำ สดน้ำโกโก้
รสผัดใส่ลงมา
เพิ่มความนัว
ที่กินกับน้ำตาลใส่ไปเลย เนี่ยมักน้ำตาล ไปได้แล้วสุกแล้วแม่ก็ตำแก้วให้จักหน่อย แก้วสุกแล้ว เปิดหลายปลาสิเปื่อย
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เอาเบิ่งตอนกินครับวันนี้ บรรยากาศเช้าๆครับ